สวัสดีครับคุณอยู่เพจ Mr.Habit Daily Podcast วันนี้เป็นวันเริ่มต้นของปี 2023 ก็ Happy New Year นะครับทุกคน แน่นอนว่าทุกๆปีใหม่เนี่ย ทุกคนน่าจะพูดถึงตัว New Year Resolution ผมอยากจะบอกถึง 5 วิธีที่เราสามารถทำให้ New Year Resolution ของเราเนี่ย success ได้ ก็คือถ้าคุณเริ่มและคุณเลือกที่จะตั้งตัว New Year Resolution ของคุณ ผมหวังว่า podcast episode นี้เนี่ย เราจะทำให้คุณสำเร็จแล้วก็ทำสิ่งนั้นได้ไปเรื่อยๆ ผมขอเริ่มจากตัว introduction ก่อนว่า โอเค ทำไมเราควรตั้ง New Year Resolution แต่แรก มันมี research ครับว่าจริงๆแล้ว New Year Resolution เนี่ย 41% ของคนอเมริกันที่เขาตั้งเนี่ยครับ มีแค่ 9% ใน 41% นั้นน่ะที่หลังจากจบปีปั๊บเนี่ยเขา success อยู่ แต่อย่าให้ตัวเลขตัวเนี่ยทำให้เราท้อนะครับ มันมีเหตุผลว่าทำไมเราถึงทำไม่สำเร็จบ้าง แต่สิ่งที่ผมอยากไฮไลท์จริงๆเนี่ยมันคือตัวคนที่ตั้งกับคนที่ไม่ตั้ง หรือคนที่ตั้ง New Year Resolution กับตั้ง goal ที่ใกล้ๆกันเนี่ย แต่ว่ามันไม่ถือเป็น New Year Resolution เนี่ย คุณเชื่อไหมครับว่า 46% ของคนที่ตั้ง New Year Resolution เนี่ย หลังจากครึ่งปีเขายังทำมันสำเร็จอยู่ ในขณะเดียวกันคนที่ตั้งโกธรรมดาธรรมดาเนี่ย มีแค่ 4% เท่านั้นครับที่เขายังทำสำเร็จอยู่หลังจาก 6 เดือนที่ผ่านมานะครับ อันเนี้ยมันพูดถึงอะไร มันพูดถึงความสำคัญของคำว่า New Year อันนี้ผมขอเสริมตัวหนึ่งก็คือว่าผมเคยไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งชื่อ How to Change เขาพูดถึงว่าเวลาเราได้ความรู้สึกของการเริ่มต้นใหม่เนี่ย นั่นคือจุดหนึ่งที่ทำให้เราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้มากขึ้น เพราะเราเชื่อว่าเฮ้ยนี่คือการเริ่มต้นใหม่ มันไม่มีอะไรในอดีตที่มาฉุดรั้งเราไว้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเปอร์เซ็นต์ในการ success มันอาจจะดูต่ำ แต่ผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วคุณควรจะเริ่มตั้ง New Year Resolution ของคุณก่อน เรามาพูดถึงกฎ 5 ข้อกันดีกว่าครับว่าเราควรจะทำยังไง ให้นิสัยที่เราอยากจะทำใน New Year Resolution เนี่ยเรายังอยู่ได้นานขึ้นเรื่อยๆ สำหรับตัวนี้ผมขอ pause แป๊บหนึ่งเพื่อที่จะให้เครดิตตัววิดีโอนะครับ ตัววิดีโอแล้วก็ lesson ที่ผมได้เนี่ยมาจากวิดีโอชื่อ Five Scientific Rules for Making and Breaking Habits in 2023 โดยช่อง The Daily of a CEO นะครับ ก็เริ่มกันที่กฎข้อแรกกันเลยดีกว่า กฎข้อแรกเนี่ยเขาพูดถึง stress is your puppet master หรือความเครียดเนี่ยแหละครับ คือตัวที่มาบงการการใช้ชีวิตของคุณ ตัวเนี้ยนะครับผมอยากให้คุณลอง reflect ว่าถ้าเกิดเราเครียดเนี่ย ตัวเลือกต่างๆที่เราเลือกมันเป็นตัวเลือกที่ดีเสมอไปหรือเปล่า ส่วนใหญ่แล้วสำหรับผมนะถ้าเกิดเครียดปั๊บ มันจะ พาตัวผมอะ ไป หาสิ่งที่ ผมไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่ มันจะเป็นสิ่งที่ ผมขอเรียกว่า instant gratification นั่นก็คือถ้าผมทำแล้วเนี่ย ผมรู้สึกแฮปปี้ทันทีผมรู้สึกมีความสุขทันทีไม่ว่าจะเป็นการกินของหวาน ไม่ว่าจะไป ดู Netflix เรื่อยๆดูแบบ เรื่อยเปื่อยไปเลยครับอันนี้ก็คือเราพยายามจะหาอะไรที่ทำให้เราแฮปปี้ได้ทันทีเหมือนชีวิตเราเครียดแล้วอะเราก็อยากจะหาอะไรที่เราผ่อนคลายทันทีใช่ไหม แต่ว่าสิ่งนี้แหละครับคือจุดที่เราว่าเราควรจะเริ่มสังเกตแล้ว ตอนนี้เราเครียดหรือเปล่ามันมีอะไรที่เราสามารถทำให้เราหายเครียดลงได้บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นกฎข้อแรกเนี่ย เราต้อง ลองมอนิเตอร์ตัวเองเรื่อยๆครับว่าเฮ้ย เราเครียดไปหรือเปล่ามันมีอะไรบ้างที่เราสามารถทำให้เราไม่เครียดได้บ้างนะครับไม่ว่า 1. นอนเยอะขึ้น 2. ออกกำลังกาย 3. อาจจะเป็นการนั่งสมาธิหรือ 4. Journaling หรือการเขียนบันทึกเฉยๆว่าตอนนี้คุณรู้สึกยังไงบ้างนะครับ กฎข้อที่2เนี่ย คือ know your cue ถ้าเกิดเรามาศึกษาตัว habit loop ในหลายๆเล่มอันนี้น่าจะเป็นเล่มของ The Power of Habit นะครับเขาพูดถึง habit loop เนี่ยมันมี3องค์ประกอบด้วยกัน นั่นก็คือ cue routine แล้วก็ตัว reward cue มันคือจุดที่เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นครับจุดที่บอกว่าเฮ้ยเราต้องทำอะไรไอ้ตัวทำอะไรของเราเนี่ยมันคือตัว routine นะครับแล้วก็แน่นอนว่า reward มันก็คือตัวรางวัล ที่ได้สำหรับการทำ routine ของเราไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว habit loop เนี่ยมันมี cue routine กับ reward กฎข้อที่2เนี่ยเขาบอกว่าเราต้องรู้ว่า cue ที่ทำให้ นิสัยมันเกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไร ไม่ว่าจะเป็นนิสัยที่แย่หรือนิสัยที่ดี นะครับเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ผมอยากจะให้ความสำคัญเลยก็คือว่าเราต้องรู้ครับว่าถ้าเกิดเราอยากจะ ทำอะไรสักอย่างเนี่ย มันมี คิวอะไรที่เราสามารถเพิ่มได้ไหม อย่างเช่นถ้าเกิดผมอยากจะออกกำลังกายเนี่ย มันสามารถที่จะบอกตัวเองได้ไหมว่าเฮ้ย นี่คือเวลาออกกำลังกายแล้วไม่ว่าจะเป็นการ วางรองเท้าไว้ข้างๆเตียง จัด ชุดกีฬาก่อนนอน นะครับหรือบางคนอาจจะใส่ชุดกีฬาเข้านอนเลยก็ได้ ในทางกลับกันเนี่ยสำหรับนิสัยแย่ๆที่เราไม่อยากทำมันมีคิวอะไรที่เราสามารถ avoid ได้หรือเปล่านั่นก็คือการเลี่ยง อย่างเช่นผมรู้ละว่าถ้าผมเห็นช็อกโกแลตเนี่ยผมจะอยากกินมากเลย เราสามารถเอาช็อกโกแลตออกจากตู้เย็นไปได้เลยไหมไม่ต้องมีมันแต่แรกเลยนะครับ อันเนี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาครับว่าอะไรคือจุดที่ทำให้เราทำสิ่งดีๆอะไรคือจุดที่ทำให้เราทำสิ่งแย่ๆนะครับเราสามารถเพิ่มคิวในสิ่งดีแล้วก็ลดคิวในสิ่งแย่ได้หรือเปล่า กฎข้อที่3เนี่ย เขาบอกว่าการสร้างนิสัยไม่ใช่สิการจะเลิกนิสัยเนี่ย เราไม่ควรจะโฟกัสในการเลิกนิสัยครับแต่เราควรจะโฟกัสในการ replace หรือว่าเอาอะไรมาแทนนะครับ ผมขอพูดถึง เรื่องนี้ละกันตรงที่ว่าเขาเรียก rebound ถ้าเกิดเรามัวแต่โฟกัสว่าเราไม่อยากทำอะไรมากๆเนี่ยกลายเป็นว่า เราไปกักความคิดของเราเราบอกว่าเฮ้ยฉันต้องหยุดคิดเรื่องนี้ กลับกลายเป็นว่า พอเวลาผ่านไปเนี่ยเราคิดเรื่องนั้นมากกว่าเดิมอีกคุณเคยเป็นไหมครับ อย่างเช่นเนี่ยฉัน อยากกินบอกตัวเองว่าฉันไม่อยากกินอันนี้ สุดท้ายเราจะเริ่มอยากกินมันเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เรามีวิธีอื่นไหม ที่สามารถ encourage action ที่เราอยากทำได้มากขึ้นนะครับ สมองเราเนี่ย เป็น action oriented แปลว่าอะไร แปลว่าสมองเราครับมันต้องการ action นะฮะ ถ้าเกิดเราบอกตัวเองว่าอ่ะฉันจะไม่ สูบบุหรี่ ในสมองเรายัง ได้ยินคำว่าสูบบุหรี่อยู่นะครับ เราลองจะ ให้ action อื่นแทนไหมทุกๆครั้งที่คุณอยากสูบบุหรี่เนี่ย คุณหยิบหมากฝรั่งมากินเอง แทนไหมนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว cue เนี่ย cue มันอาจจะเป็น ความรู้สึก ที่เราอยากจะสูบบุหรี่ใช่ไหมแต่ก่อนเนี่ยคุณก็อาจจะหยิบบุหรี่มาจุดแล้วก็รางวัลของคุณก็คือตัวนิโคตินแล้วก็การที่ได้สูบบุหรี่ไป เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณเห็นว่า คุณมีคิวว่าคุณอยากจะสูบบุหรี่ใช่ไหมเราสามารถบอกสมองเราได้ไหมว่าอ่ะทำอันนี้แทนสิ นั่นก็คือการอ่ะไปหยิบหมากฝรั่งมา เคี้ยวหมากฝรั่งแทนไหม ตัว action เนี่ยคือการเคี้ยวหมากฝรั่ง ตัว reward ของคุณเนี่ยมันคือการ ได้รับน้ำตาล มันคือการได้เคี้ยวหมากฝรั่งนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครับ ทุกครั้งที่เราอยากจะเลิกอะไรสักอย่างเนี่ย หาอะไรมาแทนนะครับ มาที่กฎข้อที่ 4 กันดีกว่า เขาพูดถึง you need a better reason to quit อันนี้ก็คือว่า เวลาเราจะหาอะไรมาแทนนะครับ บางทีแล้วเนี่ย สิ่งที่เราเอามาแทนเนี่ย มันไม่ได้ satisfy เราเท่าสิ่งเดิม สิ่งที่เราเอามาแทนน่ะมันไม่ได้แบบ เติมเต็มความต้องการเท่ากับสิ่งเดิมที่เราเคยทำ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องมี intrinsic reason หรือเหตุผลข้างใน เหตุผลที่มันสำคัญสำหรับคุณมากๆ ที่คุณต้องเปลี่ยนนิสัย เขาว่ากันว่า นิสัยของเราครับ มันจะเริ่มเปลี่ยนแปลงได้ เมื่อความเจ็บปวด ที่จะอยู่ที่เดิมเนี่ย มันมากกว่าความเจ็บปวดในการเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่ง ตัวนี้เนี่ยแหละครับ มันมาจากความสำคัญ ของเหตุผล ของ why ของคุณนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงได้จริงๆ why ของคุณต้องสำคัญมากๆ และกฎข้อที่ 5 will power อย่างเดียวมันไม่เพียงพอ will power is not enough will power นะครับ มันเปรียบเสมือนกล้าม มันเป็น muscle อย่างหนึ่ง ถ้าเกิดมันเป็นกล้ามเนื้อเนี่ย มัน อ่อนแรงได้ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดคุณ ทำสิ่งอะไร คุณตั้งโกที่สูงเกินไป คุณตั้งโกที่ยากเกินไปเนี่ย ตัว will power ของคุณจะลดลงเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นข้อที่ 5 ผมอยากให้ หันกลับมาคิดครับว่า โกที่คุณตั้งเนี่ย มันทำได้จริงหรือเปล่า โกที่คุณตั้งคุณสามารถทำได้บ่อยแค่ไหน และคุณตั้งโกเยอะเกินไปหรือเปล่า จุดสำคัญเนี่ย และอันนี้ผมอยากจะพูดถึงหนังสือเรื่อง Tiny Habits คือ เรามีตัวนิสัยเล็กๆที่เราตั้ง ให้มันทำได้ทุกวันนะครับ แบบเนี้ย มันยั่งยืนกว่า แทนที่เราจะตั้งโกที่ใหญ่เกินไป จนทำให้ เราไม่สามารถทำได้ต่อเนื่อง อาจจะทำได้แค่ไม่กี่วัน เราก็เลิกไปนะครับ จุดอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆ คือคุณต้องให้รางวัลตัวเองเรื่อยๆทุกวัน เหมือนเป็นการเติมเต็มกำลังใจว่าวันนี้ คุณทำได้ดีมากนะ เพราะฉะนั้นแล้ว นี่แหละครับ willpower is not enough อันนี้มี 5 ข้อแล้วเนาะเดี๋ยวผมขอ repeat 5 ข้อให้นะครับ ก็คือ 1. คุณต้องดูเรื่องความเครียดของคุณ พยายามลดความเครียดเยอะๆ เพราะถ้าเกิดคุณเครียดเนี่ย คุณจะไปหา instant gratification คุณจะเริ่มหาอะไรที่ทำให้คุณ happy ทันที และสิ่งนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ทำให้คุณ happy ในระยะยาว อย่างที่ 2 คือคุณต้องรู้ cue ของตัวเอง รู้ว่าอะไรทำให้คุณทำสิ่งที่ดี อะไรทำให้คุณทำสิ่งที่แย่ ข้อที่ 3 นะครับ เราอย่าไปโฟกัสในการเลิกนิสัยบางอย่าง แต่ให้โฟกัสกับ action ที่จะมาทดแทนนิสัยนั้นๆ และข้อที่ 4 เนี่ย คือเราต้องมีเหตุผลที่ดีพอในการเลิกทำอะไรบางอย่างนะครับ ข้อที่ 5 will power อย่างเดียวมันไม่เพียงพอสำหรับ episode นี้เนี่ยอยากจะจบด้วยโบนัสครับ โบนัสของทาง Daily ของ CEO เลยครับว่ามันเป็น tips มากกว่าสำหรับผมนะ มันไม่ถึงกับเป็นกฎขนาดนั้น แต่ทุกครั้งที่เราอยากจะทำอะไรเนี่ย เราลองถามตัวเองครับว่าเราจะทำสิ่งนั้นไหม มันมีคำตอบแค่ทำกับไม่ทำ ทำไมเราถึงควรจะ frame คำถามนี้เป็น yes หรือ no มันมีแค่ 2คำตอบเนาะจะทำหรือไม่ทำ แบบเนี้ยนะครับ มันไม่เปิดโอกาสให้เราหาข้อแก้ตัว ไม่เปิดโอกาสให้เราตั้งคำถามอื่นๆนะครับ มันมีแต่เฮ้ยฉันจะทำสิ่งนั้นหรือเปล่านะครับ พอเป็นแบบนี้เนี่ยไอ้ตัวคำถามเนี่ยมันเป็นข้อเตือนใจว่าเราอยากจะเป็นคนยังไงนะครับผม ซึ่งการที่เราจะตอบ no ได้เนี่ยมันค่อนข้างขัดกับคอนเซปต์หนึ่งก็คือcognitive dissonance cognitive dissonance มันคืออะไร cognitive dissonance คือการที่ตัวตนของเราเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงกับตัวตนที่เราอยากจะเป็น เพราะฉะนั้นแล้วพอเราถามคำถามเนี่ยครับมันเหมือนเป็นการกดดันตัวเองนิดนึงนะที่จะตอบว่าใช่ เพราะถ้าเกิดเราตอบว่าไม่ปั๊บเนี่ยมันเหมือนเป็นการโหวตว่าฉันไม่อยากเป็นคนแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราใช้เทคนิคนี้ในการเตือนใจครับ เตือนใจนะครับว่าเราอยากเป็นคนยังไง ขอบคุณที่ติดตามเพจ Mr. Habit Daily Podcast หวังว่าปี 2023 นี้ทุกคนจะสามารถสร้างนิสัยที่ตัวเองต้องการได้ ขอบคุณ The Daily of a CEO สำหรับคอนเทนต์ดีๆนะครับ ไว้เจอกันใน episode หน้า ขอบคุณครับ